เรียบร้อยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ่อตอนนี้อยู่กับผมนะครับ
ทำอย่างไรถึงจะเสร็จนะคะก็ยังรอใช้ทานศรัทธา
คนบ้านบ้านอุ๋ย channel ครับวันนี้ผมพามากราบสักการะ
ผู้ใจดีเหมือนกันทุกท่านนะคะ
ที่ เจ้าพ่อพญาแลนะครับ ณ สถานที่แห่งนี้ก็คือว่าอยู่ เอ่อวัดพระธาตุชัยภูมิเนาะครับ
พร้อมบูชาพระธาตุใหญ่ชัยภูมิ
เดี๋ยวจะพาชมรอบๆกันเลยครับผม
ให้บุญคุ้มป้องกันภัยได้สุขสันต์มีความสุขแสนสดชื่นทุกเกิดวันนับจากนี้ทำบุญแล้วก็สุขสมปรารถนา บุญนำพาบุญคุ้มครองสนองผล บุญมีฤทธิ์ติดตามตนทุกแห่งหนมีความสุขทุกคืนวัน ที่ยังอยู่ดูกายใจก็นำเถิดได้เกิดมา เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งพ้อง ขอวิงวอนให้ท่านจงไตร่ตรองยึดพระธรรมมาประคองกับดวงใจ
บรรยากาศข้างล่างนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปกราบสักการะด้านบนเนาะครับ
เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภายหน้าเป็นปัญญาบารมีที่แจ่มใส
ตอนนี้
เมื่อไม่หลงเพลิดเพลินเมื่อเดินไปเชิญข้างซ้ายตื่นขึ้นรับสดับฟัง
เอ่อแม่บ้านกำลังถวายดาบให้กับ องค์เจ้าพ่อพญาแลอยู่ด้านล่างอยู่นะครับ เดี๋ยวมาติดตามไปนำกันครับว่ามื้อนี้ผมคนบ้านๆอุ๋ย channel
อันเมืองวายตายลงคงเขาหนังผลมังสะโมนาทียังมีผล
สิพาพ่อแม่พี่น้องเอ่อมาเที่ยว มาไหว้พระกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เอ่อจังหวัดชัยภูมิของเราเนาะครับเนาะ
เขาซื้อขายได้ราคาดีกว่าคนสัตว์มีขนที่เนื้อหนังพลังงาน
เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ
ส่วนคนเราราคาแปลกกว่าสัตว์สารพัดโสโครกแหล่งโศกสัน ทั่วสกลไม่มีดีสักอันสารพันเน่าทั่วทุกตัวตน
ไปครับ เราตามขึ้นไปข้างบนกันเนาะครับ ขึ้นมาด้านบนเราจะเป็นสองชั้นเนาะครับ ตอนนี้ผมได้พาพี่น้องขึ้นมาอยู่ด้านบน คล้ายๆเป็นดาดฟ้าเลยครับ อากาศดีครับผม บรรยากาศรอบๆครับ ด้านนี้สามารถลงไปด้านล่างแล้วก็เดินอ้อมบริเวณของด้านภูมิได้นะครับ ด้านบนนี้สามารถเดินทะลุเอ่อรอบนอกได้ถึงกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ ว้าว
อุ๊ยเย็นจังเลย
ที่ที่เห็นนั้นเป็นเขื่อนลำปะทาวป่ะครับ อ๋อ ครับผม ฝนกำลังตกครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ คนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับพาออกนอกสถานที่ออกจากไร่จากสวนนะครับมื้อนี้พามาไหว้สักการะที่วัดพระธาตุชัยภูมินะครับ ด้านหลังที่เห็นผมอยู่ไกลๆนั่นคือเป็นเขื่อนลำปะทาวนะครับผม
ถ้าท่านใดนะคะเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะเอามาเข้าร่วมตรงที่กองอำนวยการได้เลยนะคะเผื่อลงมาฝนตกนะคะ ถ้าท่านได้ใจเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะเอามาที่กองอำนวยการได้เลยนะคะ อ่าก็จะลงมาจากพระธาตุเผื่อฝนตกนะคะ
ตอนนี้ต้องเตรียมตัวเดินทางกลับแล้วครับฝนกำลังจะตกครับ ด้านบนบรรยากาศด้านบนก็ประมาณนี้ครับผม กลับบ้านกันครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกลงมาแล้วนะครับ เริ่มเริ่มหนักขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยว เอ่อ แวะหา อ่ากาแฟจากแก้วก่อนดีกว่านะครับ ฝนเริ่มตกหนักแล้วครับผม ตอนนี้ได้เข้ามาหลบฝนอยู่ด้านในร้านกาแฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนตกอย่างหนักครับผม นั่งรอแป๊บนึงครับ สั่งเป็นลาเต้ไว้แล้ว เดี๋ยวรอกินกาแฟน้ำกันเนาะครับเนาะ โอเคครับ ถ้าหิวก็มีมาม่าพร้อมนะครับ รองท้อง โซนนี้แนะนำนะครับ อ่าก็อยู่ข้างบนของพื้นที่ของวัดพระธาตุชัยภูมินะครับ เป็นกาแฟที่อยู่ด้านในครับผม ร้านกาแฟ ตอนนี้กำลังได้ feel เลยครับ ถ้าลงตอนนี้คือสิลงลำบากครับผม มันอาจจะลื่นเนาะ ทางแบบว่าประมาณลงเขานิดนึงอะครับ ฝนตกลงมาค่อนข้างหนักนะครับ ตอนนี้ครับ จากทำบุญแล้ว ถวายสังฆทานก็ถวายแล้ว เอ่อกราบสักการะ เอ่อเจ้าพ่อพญาแลถวายดาบเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปสักการะด้านบนแล้วก็ชมวิวด้านหลังที่จะเป็นทั้งฝั่งของเขื่อนลำปะทาวครับผม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนำแน่ด้วยครับ เดี๋ยวอีกมือสองมือเขาไปลุยกันต่ออยู่ในหัวในสวนในไฮ่ในสวน ฝากช่องผมนำแน่คนบ้านๆอุ๋ย channel ครับผมก่อนจะเดินทางกลับบ้านก็ทางผ่านนะครับเราต้องผ่านอ่าศาลปู่ด้วงย่าดีนะครับ ระหว่างทางก็ได้ทำการมากราบไหว้ขอพรปู่ด้วงย่าดีนะครับ ถวายน้ำถวายผลไม้กันนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ให้ปู่ด้วงย่าดีซอยปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเวลาเดินทาง ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนำกันเนาะครับ ครับผม มื้อนี้ก็สิลากลับบ้านเดินทางกลับบ้านพร้อมกับ อ่ามาแวะกราบปู่ด้วงย่าดีนำกัน ขอให้โชคดีมีชัยทุกๆท่านเด้อครับเด้อ จั่งใดก็ขอ อ่าฝากช่อง คนบ้านๆอุ๋ย channel ให้ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแหน่เด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิพาพี่ๆน้องๆไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวมาติดตามกันเด้อครับผมมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย